เนื้อเรื่อง
มันขึ้นมาที่หนูเกี่ยว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันเนาะเมื่อกี้ครูพิมพ์เปิดให้ฟังหนึ่งรอบแล้วใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ค่ะ
เราเปิดครูเปิดให้ฟังละใครดูคลิปวิดีโอของครูพิมพ์จบบ้าง
ใช่ครับ
ในคลิปวิดีโอของครูพิมพ์มีอะไรกันบ้างคะ มีอะไรมีการ์ตูนให้ดูใช่ไหมคะมีเนื้อหาให้ฝึกอ่านและมีอะไรอีกตอนด้านหลัง ตอนหลังคลิปครูมีอะไรให้ทำให้ดูคะ มีเพลงเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ได้ดูจริงหรือเปล่าเนี่ย มีเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ
บทที่7
ฮะเพลงเกี่ยวกับอะไรด้านหลังสุดด้านหลังคลิปนะ พออ่านเนื้อเรื่องเสร็จครูพิมพ์มีอะไรให้ดู เพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไร
ฝนตกแดดออก
ฮะฝนตกแดดออกเพลงไม่ใช่เพลงฝนตกแดดออกคือเพลงลุงกินน้ำใช่ไหมคะครูพิมพ์เสริมเกี่ยวกับเรื่องของเพลงลุงกินน้ำและก็การเกิดรุ้งกินน้ำให้ด้วยอ่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลาเหลือเดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องนี้กันด้วยนะคะอ่ะวันนี้เราลองมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันก่อนเนาะ อ่ะเรามาวิเคราะห์เนื้อเรื่องกันก่อนเนื้อเรื่องของเราก็คือ เขาบอกว่านักคิดสมองใส อ่ะเมื่อกี้ถ้าใครเข้ามาช้าครูพิมจะอธิบายลองเล่าสรุปเนื้อหาง่ายๆให้ฟังก็คือ บทที่7นี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กๆทั้ง5คนใช่ไหมคะซึ่งเด็กทั้ง5คนนี้เขาเป็นยังไงกันคะ บ้านเขาเป็นยังไงกัน
ใกล้กัน
บ้านเขาใกล้กันใช่ไหมคะในทุกๆวันเนี่ยเขาจะมีการผลัดเปลี่ยนกันโดยการที่ไปบ้านของแต่ละคนแล้วก็นัดกันไปอ่านหนังสือใช่ไหมแต่การที่เขาจะไปนั่นก็คือเขาจะไปหลังจากที่เขาช่วยพ่อแม่ของเขาเนี่ยทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าใครไม่ฟังครูพิมพ์นะเดี๋ยวครูพิมพ์จะให้คนนั้นเล่าให้ครูพิมพ์ฟังนะคะอ่ะพอเขาทำงานเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปขอไปบ้านแต่ละคนใช่ไหมคะโดยการที่ผลัดเปลี่ยนกันไปว่าวันนี้จะไปบ้านน้ำใสวันนี้จะไปบ้านภูผาอะไรแบบนี้พอวันนี้ถึงคิวที่จะไปบ้านของใครคะ ไปบ้านใครนะคะ
พี่ส้มปล่อย
ไปบ้านใครนะ
ปล่อย
พี่ส้มปล่อย
ส้มปล่อย
พี่ส้มปล่อยใช่ไหมคะอ่ะลืมถามตัวละครในนี้มีใครบ้างนะ5คนในนี้มีใครบ้างเอ่ย
พี่ส้มปล่อย มีผา
ดูสิ เสื้อเหลืองคนแรกตัวเล็กๆนี่คือใครคะ
น้ำใส เมา
อ่ะเดี๋ยวก่อนฟังครูพิมพ์ก่อน
ส้มปล่อย
เสื้อเหลืองคนที่ชี้ลุงกินน้ำนี่คือใครคะ
น้องข้าวเม่า
น้อง
น้องข้าวเม่าเสื้อสีชมพูผมสั้นชื่ออะไรนะ
พี่ส้มปล่อย
พี่ส้มปล่อยเสื้อสีฟ้าชื่ออะไรคะ
ส้มปล่อย
ผู้ผา
ภูผา
น้องภูผาหรือว่ามง
มง
แล้วก็คนที่ผมตั้งเป็นทรงน้ำพุนี่ชื่ออะไรคะ
น้ำใส
น้ำใสแล้วก็เสื้อเหลืองก็คือ ภูผาใช่ไหมคะอ่ะเราลองมาดูกันในเนื้อเรื่องนี้ก็มีทั้งหมดอยู่5ตัวละครใช่ไหมคะเขาเนี่ยวันนี้ถึงคิวที่ไปเที่ยวบ้านพี่ส้มปล่อยโดยพี่ส้มปล่อยเนี่ยก็ชวนน้องๆว่าหลังจากที่เราเนี่ยดูรายการนึงซึ่งเป็นรายการทีวีชื่อรายการว่าอะไรนะคะ นักอะไรนะ
สมองคิดสมองใส
รายการของตัวเอง
สมองใสหัวใจนักคิดใช่ไหมคะซึ่งเป็นรายการที่เกี่ยวกับการทดลองนั่นเองใช่ไหมคะและพอดูรายการเสร็จเขาก็บอกว่าทุกคนฟัง เขาบอกว่าถ้าดูรายการเสร็จจะนัดกันไปโยนห่วงใช่ไหมคะแต่ได้ทันได้โยนห่วงไหมเอ่ย
กลายเบื่อ
ได้ทันได้โยนไหม
แถบเกลือ
ไม่ทันได้โยนเพราะว่าเกิดฝนตกมา ใหญ่เลยก้อนใหญ่เลยใช่ไหมคะฝนตกมาหาใหญ่เลยหรือว่าฝนตกสู้ใหญ่เลยตกลงมาปุ๊บพอตกมาแล้วก็หยุด ด้วยความที่ฝนตกและหยุดใช่ไหมคะฟ้าหลังฝนเขาบอกว่าฟ้าหลังฝนน่ะย่อมสดใสเสมอพอฝนหยุดตกแสงแดดก็
ฝน
แดดเผาลงมาใช่ไหมคะ อ่ะถ้าใครเปิดไมค์แล้วไม่พูดคุยเรื่องที่ครูพิมพ์สอนครูพิมพ์จะ หักคะแนนอ่ะมาดูกันต่อแล้วก็เขาก็บอกว่า
คนนั้นเราด้วย
ฝนหยุดตกแดดก็ออกมาใช่ไหมคะด้วยความที่แดดมันออกเกิดอะไรขึ้นเอ่ยทุกคน ตีน้อยเกิดอะไรขึ้นครับ พอฝนมันหยุดตกแล้วเป็นไงขึ้นนะ
พระอาทิตย์ขึ้น
ฮะเห็นพระอาทิตย์แล้วเขาเป็นอะไรคะเขาเห็นอะไร ทอดยาวบนท้องฟ้าเลย
สายลุง
เกิดสายรุ้งขึ้นมาใช่ไหมคะโดยที่น้องคนเล็กสุดหรือว่าข้าวเม่าเนี่ยเห็นก็ตื่นเต้นเลยว่าเนี่ยสายรุ้งใช่ไหมคะที่ส้มปล่อยพอเห็นเช่นนั้นปุ๊บก็เลยบอกว่า มาเราวันนี้พี่จะมีอะไรมาให้ทุกคนได้เล่นกันด้วยความที่น้องอยากเล่นด้วยใช่ไหมก็เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาทำรุ้งกินน้ำกันโดยอุปกรณ์ของพี่ส้มปล่อยในการทำรุ้งกินน้ำก็คืออะไรคะ
ที่ฉีด
กระบอก ขวดฉีดน้ำหรือว่าขวดฉีดพรมผ้าใช่ไหมคะก็นำลงไปข้างล่างโดยการวิธีของพี่ส้มปล่อยก็คือเขาบอกว่าให้น้องๆเนี่ยยืนหันหลัง เข้ากับ แสงแดดหรือว่าดวงอาทิตย์ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บก็ยกขวดขึ้นแล้วก็ฉีดน้ำออกมาเป็นฝอยเมื่อละอองน้ำมากระทบกับแสงแดดก็จะกลายเป็นรุ้งกินน้ำมีทั้งหมดกี่สีคะ
เจ็ดสี
7 สีอ่ะนักเรียนคิดว่า7สีมีสีอะไรกันบ้าง
ม่วง สีแดง
สีม่วงสีอะไรอีกคะ
คราม
คราม
น้ำเงิน
ม่วงครามน้ำเงิน
ม่วง
เขียว
เขียว
เหลือง
เหลือง
แดง
แสด
แด
แดง
ง
อ่ะครบละม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงซึ่งเขาบอกว่าสายรุ้งเนี่ยมีทั้งหมดอยู่7สีการที่มันจะเกิดขึ้นมาได้ก็คือเมื่อมีละอองน้ำเนี่ยไปกระทบกับแสงแดดมันก็จะมีการหักเหของแสงใช่ไหมคะแล้วก็จะเกิดการทอดเป็นสายรุ้งขึ้นมานั่นเองพอน้องข้าวเม่าเห็นก็แบบว่าอ่ะเล่นได้ทั้งวันก็ไม่เบื่อเลยแต่ถ้าเล่นทั้งวันก็คือจะเป็นการไม่ประหยัดน้ำนั่นเองด้วยความที่พี่ส้มปล่อยเห็นแล้วว่าน้องๆเนี่ยชื่นชอบมากเกี่ยวกับการทดลองอันนี้พี่ส้มปล่อยก็เลยชวนน้องๆขึ้นไปบนบ้านปุ๊บไปบนบ้านเลยว่าอ่ะวันนี้เรามาทำการทดลองอันนี้ดีกว่าก็คือจากน้ำมะนาวที่มีรสชาติเปรี้ยวลองมาทำให้มันเป็นรสชาติที่หวานโดยการที่
แดง ใส่ พิมพ์นั่ง
เดียว
เขาเติมอะไรลงไปคะทุกคน
หนึ่ง
น้ำตาล
เติมอะไรน้ำตาลเหรอเติมอะไรคะ
น้ำตา
น้ำ
น้
ล
เชื่อม
ำ
เติมน้ำเชื่อมใช่ไหม
เออ นี่เหรอ
เติมน้ำเชื่อมลงไปแล้วก็มีเกลือนิดนิดหน่อยหน่อยปรุงรสใช่ไหมคะแล้วก็เติมน้ำแข็งลงไปพอน้องๆกินปุ๊บก็แบบว่าอุ๊ยตื่นเต้นว่าทำไมน้ำมะนาวที่เราชิมเมื่อกี้มันมีรสชาติเปรี้ยวทำไมตอนนี้มันหวานละแต่ด้วยความที่ภูผาคิดทันก็เลยแบบหัวเราะมาว่าพี่ส้มปล่อยนี่ทำน้ำมะนาวให้เรากินนี่เองอะไรแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองมาสรุปเนื้อหาพร้อมกันเนาะ
หวาน หวาน สี่
วันนี้ครูพิมพ์จะพาทุกคนมาวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะคะ
มูตั้งมาแล้วเหรอ
อ่ะตอนนี้ขออนุญาตปิดไมค์ทุกคนนะคะเดี๋ยวครูพิมพ์อธิบายให้ฟัง
ให้ดู ทีละลูกหรือว่า
การวิเคราะห์เนื้อเรื่องนะคะเหมือนเดิมเลยครูก็จะเหมือนเดิมกับคลิปที่ผ่านมาวิเคราะห์คล้ายๆกันเลยก็คือมีตัวละครอะไรบ้างสถานที่อะไรบ้างเหตุการณ์สำคัญอะไรมีข้อคิดว่าอะไรแล้วก็มีข้อความโดนใจอะไรกันบ้างนั่นเองอ่ะเราลองมาดูกันก่อนตัวละครเมื่อกี้เด็กๆบอกครูพิมพ์แล้วว่ามีภูผาน้ำใสก็คือเป็นตัวเอกของเรื่องใช่ไหมคะแล้วก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาใหม่ในเรื่องนี้ก็คือพี่ส้มปล่อยแล้วก็โมงแล้วก็น้องข้าวเม่าใช่ไหมคะ ซึ่งสถานที่คือที่ไหนนะทุกคน สถานที่วันนี้คือที่ไหนคะ
บ้านของพี่
บ้าน
ผู้ป่วย
ถูกหรือเปล่ามาดูกันบ้านของพี่ส้มปล่อย ถูกต้องนี่สถานที่หลักในวันนี้ก็คือบ้านของพี่ส้มปล่อยนะคะมาดูเหตุการณ์ต่อไปเลยเหตุการณ์ที่หนึ่งก่อนเหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือเขาบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีเพื่อนที่สนิทกันบ้างมากๆทั้งหมดอยู่5คนใช่ไหมคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยอยู่บ้านใกล้กันแล้วก็ถ้าวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียนหรือว่าทำงานช่วยพ่อแม่เสร็จแล้วก็จะไปเล่นแล้วก็จะไปอ่านหนังสือกับ บ้านของแต่ละคนโดยการผลัดเปลี่ยนวนไปอย่างที่คุณพิมพ์บอกเมื่อกี้ในเรื่องนี้เห็นไหมเขาก็บอกว่าการที่เขาจะออกไปเล่นที่ไหนสักที่นึงเราก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จก่อนถึงจะสามารถไปเล่นกับคนอื่นได้เหมือนกันเลยนักเรียนก็ต้องนำเรื่องนี้นะคะไปใช้ในชีวิตของตัวเองก็ได้นะคะอย่างเช่นสมมุติว่านักเรียนจะไปเล่นกับเพื่อนแล้ววันนี้นักเรียนมีการบ้านเยอะๆก่อนที่จะไปเล่นนักเรียนก็อาจจะต้องเคลียร์งานของตัวเองให้เสร็จก่อนอะไรแบบนี้
คุณครู หนูเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
นะคะ เรามาดูเหตุการณ์ที่สอง เหตุการณ์ที่สองก็คือ วันนี้ทุกคนน่ะไปเที่ยวที่บ้านพี่ส้มปล่อย แล้วก็หลังจากรายการ เด็กสมองใสหัวใจนักคิดจบก็จะไปเล่น แล้วก็เกิดฝนตกขึ้นมานะคะ อันนี้คือเหตุการณ์ที่สองเนาะ เมื่อกี้คุณพิมอธิบายไปรอบหนึ่งละ
เอาเลี้ยวโอ้โห
มาดูเหตุการณ์ที่สาม พอฝนหยุดตกน้องข้าวเม่าก็เป็นคนพูดบอกว่า โอ้โห อาจจะโอ้โหนะโอ้โห
โอ้โห
รุ้งกินน้ำสวยจัง มีตั้งหลายสีแน่ แล้วก็ชี้ให้พี่ๆดู แล้วก็อยากความที่เขาอยากเล่นกับลุง พี่ส้มปล่อยได้ยินพี่ส้มปล่อยบอกว่าไงคะ ได้เลย เดี๋ยววันนี้จะจัดให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ทำอย่างที่ครูพิมพ์บอกเมื่อกี้เนาะ นี่ก็คือไปหยิบขวดฉีดน้ำพรมผ้ามา แล้วก็ ทำการทดลองให้น้องๆดู
เอามาฉีดฟ้า
แล้วก็มีการเกิดรุ้งเจ็ดสีออกมานะคะ อันนี้จะอธิบายเร็วๆให้เพราะว่าเมื่อกี้ไปรอบนึงละ พอหลังจากทดลองเสร็จก็เรียกน้องๆขึ้นบ้าน แล้วก็ทดลองน้ำมะนาว น้ำมะนาวนักเรียนเคยชิมไหมเอ่ย มันมีรสชาติเป็นแบบไหนคะ
ผมไม่เคย
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวมากหรือเปรี้ยวน้อย
หนูเคยกิน หนูกินแทบทุกวันเลย
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ผมเคยกินเปรี้ยว
รสชาติหวาน
ถ้าสมมุติว่าใครกินน้ำมะนาวแล้วบอกว่าไม่เห็นเปรี้ยวเลย
มา
แสดงว่าคนนั้นเริ่มเป็นโควิดแล้วนะคะ ต่อมรับรสเริ่มไม่ได้ละ <laughs> เพราะว่าน้ำมะนาวมีรสชาติที่เปรี้ยวมากใช่ไหมคะ
ยายหนูทำน้ำมะนาวแต่ว่าไม่เปรี้ยวยายหนูทำน้ำมะนาวแบบหวาน
ผมยังกินไม่ไหว
แต่
เปรี้ยว
เลยครับครู
พี่ส้มปล่อยบอกว่า เดี๋ยวเราจะลองทำทดลองก็คือจากน้ำมะนาวที่เปรี้ยวเนี่ยทำให้เป็นน้ำมะนาวที่หวานได้
หนูชอบกินเปรี้ยว
โดยพี่ส้มปล่อยมีวิธีการทำก็คือ ใช้มีดผ่ามะนาว แล้วก็เขี่ยเมล็ดออก หลังจากนั้นบีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย พอบีบน้ำมะนาวใส่ถ้วยเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นพี่ส้มปล่อยก็เติมน้ำเชื่อมลงไป เหยาะเกลือนิดนึง นักเรียนคิดว่าเหยาะเกลือเพื่ออะไรคะ รู้ไหมคะว่าทำไมถึงต้องใส่เกลือไปนิดนึง
ว่ามันจะได้อร่อย
เพิ่มความอร่อย
หนึ่งละเพื่อให้มันรสชาติอร่อย
เพิ่มความอร่อย
เพราะว่าในเกลือมันจะมีรสชาติที่เค็มๆใช่ไหมคะ พอมันมาตัดกับน้ำมะนาวมันจะทำให้น้ำมะนาวเนี่ยหายเปรี้ยวลงไปได้นิดนึงนั่นเอง อันนี้ประมาณนี้นะคะอ่ะต่อไปแล้วก็หลังจากนั้นใช้ช้อนคน
เปิดอะไรไปต้อง
ช้อนคนนี่นะหมายถึงว่าเอาช้อนคนลงไปนะคะ ไม่ใช่ช้อนคนเรามนุษย์เราไอเด้อ หลังจากนั้นเติมน้ำแข็งแบ่งใส่ถ้วยให้ทุกคนกินทุกคนว่าอะไรนะคะ ชอบหรือว่าไม่ชอบ
ชอบ
ชอบใช่ไหมคะ เพราะว่า
ทุกคนพูดว่าอื้อหือ
รสมันหวานแล้วก็อมเปรี้ยวนิดนึงใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถลองไปทำกินที่บ้านได้นะ แล้วก็ถ้า
หนู
ผมทำไม่ได้ครับ
ทำกินแล้ว มาบอกครูพิมพ์ด้วยว่าอร่อยหรือเปล่านะ
ผมไม่มีอุปกรณ์
ถ้าหนูจะกินหนูต้องจ่ายยาย10
คะ
บาทก่อนหนูจะได้กิน
แต่ห้ามกินเยอะนะ ถ้าสมมุติเรากินเยอะจะทำให้เราท้องเสีย เพราะว่ามะนาวมันมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ได้
แล้วมันมีความเป็นกรดใช่ไหม แล้วก็ถ้านักเรียนเนี่ย
แต่หนูชอบกินเปรี้ยว
กินก่อนที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารเนี่ยจะทำให้นักเรียนแสบท้องได้นะคะ
เสียวฟันด้วย เสียวฟัน
หนูชอบกิน
ประมาณ
ด้วย
เปรี้ยว
อ่ะเราลองมาดูข้อคิดกันบ้าง เอาข้อความโดนใจก่อน
ข้อคิดสมองใส
ข้อความโดนใจของครูพิมพ์ก็คือพี่ก็อ่านหนังสือนะสิอยากรู้อะไรสงสัยอะไรหาหนังสือมาอ่านแล้วพี่ก็ทดลองทำด้วยตัวเองนักเรียนคิดว่าข้อความนี้ พอนักเรียนเห็นอย่างเงี้ยนักเรียนคิดว่า พี่ส้มปล่อยต้องเป็นคนแบบไหนคะ
ดี
คนดี
คนฉลาด
คนฉลาด
คนไป
ใช่
รู้ไปเรียน
คนเราเขาบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าอยากรู้อะไรก็ต้องไปศึกษาซึ่งเราจะศึกษาได้จากรอบตัวของเราเองได้อย่างหนึ่งแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ต้องศึกษาจากในตำราเรียนของเราหรือว่าในหนังสือนั่นเองเพราะว่าบางครั้ง
หนังสือภาษาพาที สมัยนี้ใช้แล้วก็ถูก
ถ้าเราไม่ได้อ่านหนังสือเลยเราก็ไม่สามารถมีความรู้ในเรื่องต่างๆได้ใช่ไหมคะ
บางครั้งถ้า ไหนเราไม่มีสมุดเราก็หาความรู้จากตัวเราก็ได้
ครับ ครับอ่ะเรามาดูข้อคิดของครูพิมพ์ทั้งหมดอยู่3ข้อนะคะมาดูอันแรกกันก่อนการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เป็นประโยชน์
อันนี้ครูพิมพ์ขอยกให้เกี่ยวกับการใช้เวลาว่างในการศึกษาหาความรู้ของพี่ส้มปล่อยนั่นเอง เมื่อเราอยากรู้อะไรเราก็ต้องศึกษาความรู้อย่างเช่นนักเรียนอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการเป็นโควิดหรือว่าอาการการเป็นโควิดถ้านักเรียนไม่ศึกษาข้อมูลนักเรียนจะรู้ไหมคะว่าอันไหนเป็นโควิดใช่ไหมคะเราก็ต้องศึกษาเพื่อที่จะได้นำไปสังเกตอาการอะไรแบบนี้อันที่สอง
ครับ
มีความรู้เสมือนมีทรัพย์สมบัติมหาศาลอันนี้ครูพิมพ์เป็นเหมือนคำเปรียบเปยก็คือเขาบอกว่าคนเราเนี่ยมีความรู้เนี่ยเหมือนมีทรัพย์สมบัติโดยที่ความรู้ของเราเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหมดไปได้นั่นเองทรัพย์สมบัติเนี่ยมีอย่างถ้าเรามีใช่ไหมคะเราใช้ไปตลอดตลอดก็มีวันที่จะหมดไปแต่ความรู้เนี่ยจะอยู่กับเราไปตลอดเลยอย่างเช่นวันนี้ครูพิมพ์สอนเรื่องใบโบกใบบัวเมื่อนักเรียนผ่านไป อยู่ในระดับชั้นที่โตกว่านี้นักเรียนก็จะจำเรื่องราวแบบนี้ได้อยู่บ้างเป็นแบบว่า จางๆใช่ไหมคะถ้านักเรียนทบทวนก็จะจำได้ตลอดไปแต่ถ้านักเรียนไม่ทบทวนเลยความรู้นี้มันก็จะค่อยๆเลือนหายไปนั่นเอง ต่อไป เป็นคนช่างสังเกตกล้าทดลองและหาสิ่งใหม่ๆอันนี้เหมือนกันอันนี้ถือว่าเป็นคนที่ ดีมากๆถ้าใครมีลักษณะนิสัยเป็นแบบนี้นะ คนหลายๆคนนักเรียนเห็นคนที่เขาเรียนเก่งๆก็คือหนึ่งเขาจะเป็นคนที่ช่างสังเกตว่าคนนั้นเป็นแบบไหนคนนี้เป็นแบบไหน แล้วก็กล้าเอามาทดลอง พยายามที่จะมาทดลองไม่ใช่ว่าครูพิมพ์บอกว่าให้ทุกคนลองทดลองเอาสารท่านมาใส่สารนี้เด้อไม่ใช่ว่าทดลองอย่างนั้นนะลองทดลองอะไรที่มันอยู่ในวัยของนักเรียนนะคะโอเคไหมคะอ่ะประมาณนี้
ไม่ใช่ เอาไว้ของนักเลงมาใช้
อันนี้คือเนื้อหา อ่ะวันนี้ไม่สั่งการบ้านเหมือนเดิมวันนี้จะไม่สั่งนะคะ แต่วันพรุ่งนี้มีแน่นอนเตรียมใจไว้เลย
โอเคค่ะ
อ่ะ เราลองมาช่วยกันเรียงลำดับเหตุการณ์ในเนื้อเรื่อง ซึ่งมีทั้งหมดอยู่5เหตุการณ์ เดี๋ยวครูพิมพ์จะอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ
โอ้ มีเหตุการณ์จริงด้วย
เดี๋ยวเราลองมาช่วยกันเนาะ
อันที่สามเหตุการณ์แรก
เดี๋ยวครูพิมพ์จะสุ่มจากหน้าที่มันเด้งขึ้นมาว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ และจะให้ตอบนะคะ อ่านข้อความให้ฟังก่อน ข้อที่หนึ่งอันเขาบอกว่า บรรทัดแรกเนาะเด็กฉีดน้ำถ้าเล่นทั้งวันก็ไม่ประหยัดน้ำนะสินี่หมดไปตั้งหลายขวดแล้ว เดี๋ยวนะคะครูพิมพ์ขอลบนิดแป๊บหนึ่ง อ่ะต่อไปข้อความที่สองทุกคนร้องและตบมือเป็นจังหวะฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง ข้อความที่สามในวันหยุดเด็กๆจะไปอ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนผลัดเปลี่ยนกันไป ข้อความที่สี่พี่จะทดลองทำน้ำมะนาวเปรี้ยวให้กลายเป็นน้ำมะนาวหวานได้ ข้อความที่ห้าเด็กดูโทรทัศน์รายการเด็กสมองใสหัวใจนักคิดอ่ะครูพิมพ์จะถาม กลุ่มนะคะ
ทำหนูทำหนูทำหนู
เดี๋ยวครูพิมพ์ถาม
อ่านหนู
อ่ะทัศนี เดี๋ยวนะทัศนียาคือผู้โชคดี
หนูไม่โชคดีสักครั้งเลยคุณครู
อยู่ไหมคะอยู่ไหมคะอ่ะทัศนียานะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
ก็เหมือนกันดี
ทัศนียาจันทิพย์อยู่นะคะ
อยู่ค่ะ
อันไหนคือเหตุการณ์ที่หนึ่งคะ
อันนี้ค่ะเด็กฉีดน้ำค่ะ
เด็กฉีดน้ำใช่ไหมทุกคนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หนูรู้หนูรู้หนูรู้
ไม่ใช่ทุกคนว่าอันไหนกันคะ
อันที่สาม
อ่ะ ชยา
สา
ว่าอันไหนคะ
ม อันที่สามเหรอครู ในวันหยุด
ในวันหยุดอ่ะเมื่อกี้
เปิดไมค์จะอ้วงละ
ทัศนียาบอกครูพิมพ์ว่าเด็กฉีดน้ำมาดูนะคะ
อันที่สาม
เหตุการณ์ที่หนึ่งก็คือในวันหยุดเด็กๆจะไปอ่านหนังสือที่บ้านของแต่ละคนนะคะ
ใช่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 เลย
มาดูเหตุการณ์ ใครก่อกวนกูเนี่ย
ออมแอม
มาดูเหตุการณ์ที่สองใครเป็นผู้โชคดีดี
หนูหนูหนู
เหตุการณ์ที่สองคือ หาก่อนหาคนโชคดีก่อนชยุตาอ่ะชยุตรา อันไหนคือเหตุการณ์ที่สองคะ หลังจากที่เขาบอกว่าต้องไปทำธุระส่วนตัวของแต่ละคนเสร็จแล้วก็จะไปบ้านคนนั้นเขาทำอะไรต่อคะ ไปทำอะไร โอ้ชยุตาเงียบเลยอ่ะต่อไป ช่วยกันช่วยกันแล้วกันอ่ะมันมีหลายอันลองช่วยกันสิเหตุการณ์ที่สองคือไหนคะ
ทุกคนค่ะ
ใจเงียบ ทุกคนร้อง
ฮะ ทุกคนตบมือนี่เหรอ
เด็กดูโทรทัศน์
ค่ะร้องและตบมือเป็นจังหวะข้อที่สองค่ะครูเข้ารัง
อ่ะครูพิมพ์ให้มีสองตัวเลือก มีทุกคนร้องและก็เด็กดูโทรทัศน์อันไหนคะ
ตบมือเป็นจัง
เด็กดูโทรทัศน์
เด็กดูโทรทัศน์ค่ะ
อ่ะส่วนมากเป็นเด็กดูโทรทัศน์เนาะถูกต้อง
ครูโทรทัศน์ค่ะ
ดูโทรทัศน์
ถูกสองข้อละ เหตุการณ์ที่สามคือไหนคะ
ทุกคนร้อง และตบมือเป็นจังหวะ
อ่ะทุกคนร้อง
ฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารัง
ใช่ไหมคะอันนี้คือเหตุการณ์ที่สามที่ทุกคนเลือกเนาะเรามาดูกัน
จังหวะ
ถูกต้องเหตุการณ์ที่สี่คือไหนคะ
ฉีดน้ำค่ะ
เหตุการณ์ที่สี่คือไหนลูก
เด็ก แล้วอันที่สี่ค่ะ
อันที่
สี่ครับ
หนึ่งหรืออันที่สี่
เอาไปเลยเอาเป็นปลา
อันที่หนึ่ ง
อันที่หนึ่งเนาะอ่ะเราลองมาดูกันว่าถูกหรือเปล่า
ปู
ถูกต้องและอันสุดท้ายก็คืออันที่ห้า
ปูปูปูครับผม
ถูกต้องอ่ะมาดูอีกอันหนึ่งครูพิมพ์มีให้สามอันเลยวันนี้ อ่ะมาดูอีกสองอันนะคะอันนี้เรามาลองช่วยกันในการทดลองทำรุ้งกินน้ำกันบ้าง เรามาดูรุ้งกินน้ำก่อนเนาะ
น่ารักไหม
วิธีแรกของการทำรุ้งกินน้ำเราทำยังไงก่อนคะ ทำไงก่อนเอ่ย
หันหน้า หันหลังให้ดวงอาทิตย์ หันหลังให้ดวงอาทิตย์
หันหลังให้ดวงอาทิตย์ถูกหรือเปล่าอันนี้ใส่หนึ่งเนาะ
หลังให้ดวงอาทิตย์
อ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์จะเฉลยให้รอบเดียวอันที่สองมีอันไหนคะ
ดวงอาทิตย์
อันที่สองที่สอง
ดวงอาทิตย์
ยกขวด
ดวง
ยกขวดอ่ะ
อาทิตย์ ยกขวด
สอง
อันที่สองค่ะ
อันนี้มีเลขอันนี้เลขเจ็ดนะลูกอ่ะ
สู งแล้ว
อันที่สามคือไหนคะที่สาม
ฉีดน้ำออก เป็นฝอย
เหตุการณ์ที่สามอันไหนเอ่ย
สูตรข้างล่างสูตร
คะ อ่ะอันไหนที่สามลองแก้ได้นะจะแก้ตัวไหม
ไม่ ผมไม่
อันที่สองเป็นยกขวดอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วอันที่สามอันไหนลูก ดูซิอันที่สาม
ข้างล่างสุดครับ
ต้องนำน้ำ
นำน้ำใส่ขวดกับอันนั้นอันไหนมาก่อน
น้ำ ขวด ละอองค่ะ
อ่ะ ทุกคนเอานำน้ำใส่ขวดเป็นที่สามเนาะอ่ะมาดูเหตุการณ์ที่สี่เหตุการณ์ที่สี่ก็คือเราเอาน้ำกระทบกับแสงแดดก็กลายเป็นรุ้งเจ็ดสีมาดูกันถูกหรือเปล่า
มันอยู่ว่ามันอยู่ มันจะไปอยู่บนโน้นอ่ะ
อ่ะหนึ่ง
ก่อนที่มันจะไปอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหน
นำน้ำใส่ขวดฉีดโฟมผ้าอันนี้ผิดไปหนึ่งข้อ
รู้ว่า จากไหน
เหตุการณ์ที่สองก็คือยืนหันหลังเข้าก็ผิดอีกเหตุการณ์ที่สามก็คือยกขวดขึ้นใช่ไหมคะผิดอีกพอเหตุการณ์ที่สี่ถูกต้องถูกหนึ่งอัน เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟังใช่ไหมมาดูเหตุการณ์ต่อไป ทดลองทำน้ำมะนาวกันบ้างอันนี้พอได้อยู่เหตุการณ์แรกคือไหนคะ
ใช้มีดผ่ามะนาว
ไอ้มีผ่ามะนา
ใช้มีดผ่ามะนาวแล้วก็เขี่ยเมล็ดออกใช่ไหมคะเหตุการณ์ที่สอง
ว
เหตุการณ์ที่สองไงลูก
บีบมะนาวใส่
บีบมะนาวใส่ถ้วย
บีบมะนาวใส่ถ้วยอ่ะอันนี้อย่าให้ผิดนะแก้ตัว
มะนาวใส่ถ้วย
เหตุการณ์ที่สาม
เติมน้ำเชื่อมหยอกเกลือ
เติมน้ำเชื่อมแล้วก็หยอกเกลือเหตุการณ์ที่สี่
น้ำเชื่อม เติมน้ำคน
ช้อนคน
ใช้ช้อนคนและเหตุการณ์สุดท้ายก็คือใส่น้ำแข็ง
ใช้ช้อนคน
เติมน้ำแข็ง
ดูการว่าถูกหรือผิดเหตุการณ์ที่หนึ่งถูกต้องเหตุการณ์ที่สองถูกต้อง
เติมน้ำแข็ง คน บีบ
เหตุการณ์ที่สามถูกต้องเหตุการณ์ที่สี่ถูกต้องและเหตุการณ์สุดท้ายถูกต้องอันนี้ได้ 5 คะแนน
น้ำมะนาว เติมน้ำเชื่อม คน เติมน้ำแข็ง
อ่ะอันนี้ถือว่าทุกคนต้องได้ไปทำตามแน่นอนเลยอ่ะประมาณนี้อันนี้คือเนื้อหาการสอนของเรื่อง นักคิดสมองใสอ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์จะให้ทุกคน ดู เดี๋ยวครูพิมพ์นะคะจะให้ทุกคนดูคลิปวิดีโอการเกิดรุ้งกินน้ำ อ่ะ
ครูครับ
พูดคุยกันก่อน ค่ะ
ผมออกได้เลยไหมครับ
ยังครับยังครูพิมพ์ยังสอนไม่เสร็จใจเย็นลูกแป๊บหนึ่ง อ่ะถามก่อนเมื่อกี้ <laughs> ยังไม่ปล่อยนะอย่าเพิ่งนะแป๊บหนึ่งอ่ะทุกคนฟังครูพิมพ์ก่อนเดี๋ยววันนี้ครูพิมพ์จะให้ดูคลิปวิดีโอของการเกิดรุ้งกินน้ำเราพูดคุยกันก่อนว่าการเกิดรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
ครับ
เกิดจากการที่อะไรกับอะไรกระทบกันนะคะ
น้ำกับแสง
น้ำกับอะไรกระทบกัน
น้ำกับ
น้ำกับ
แสงอาทิตย์
แสงอะไร
แสงอาทิตย์
แสงแดดกระทบกันอ่ะฟังครูก่อนเมื่อกี้ทุกคนเราทำน้ำมะนาวใช่ไหมทุกคนบอกว่าให้เติมน้ำตาลลงไปน้ำตาลกับน้ำเชื่อมเหมือนกันไหมคะทุกคน
ไม่
เหมือนกันไหมคะน้ำตาลกับน้ำเชื่อมเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่เหมือนกันยังไงคะอ่ะลองบอกครูพิมพ์ซิถ้าน้ำตาลลักษณะมันเป็นแบบไหนนะคะ
เม็ด เล็ก
เป็นเม็ดใช่ไหมคะและน้ำเชื่อมเกิดจากการที่เอาน้ำตาลไปทำอะไรคะ
ผสมน้ำ
เอาน้ำตาลไปผสมกับน้ำแล้วก็เคี่ยวแล้วก็คนกันให้ใช่ไหมคะให้มันละลายเนาะแล้วมันก็จะกลายเป็นน้ำที่หวานๆนั่นเอง
ผสมน้ำ
อ่ะเดี๋ยวครูพิมพ์จะดูให้ดูคลิปวิดีโอ
พอแล้ว
เรื่องของการเกิดรุ้งกินน้ำ ไป เรามาดู
เอาอะไร
เดี๋ยวให้ดูเกิดรุ้งกินน้ำเลยไม่ให้ฟังเพลง
โอ้ยคุณครู
ครับ
มาเอาลงมาหน่อยดีกว่า
อ่ะ
ตกหนักก็เถอะไม่งั้นทำอะไรไม่ได้แน่เลย
อ่ะทุกคนเงียบนะครับ
ลิปดาเล่นอะไรเนี่ยสกปรกชะมัดเลย
อะไรกันแค่นี้ก็หลบให้ได้สิ
อ้าว สายรุ้งนี่เอง
โพล่ารู้ด้วยเหรอว่ามันคืออะไรอะ
แน่นอนมันเรียกว่าสายรุ้งยังไงล่ะ
ทำไมอยู่ๆมันถึงมาอยู่บนฟ้าได้ล่ะ
หลังฝนตกก็มักจะมีสายรุ้งเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวครูพิมพ์ขอเรียนวิชาต่อไปนิดนึงเนาะ
จริงอะแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงกัน
ก็ถ้าโพล่าจำไม่ผิดนะ สายรุ้งอะเกิดจากแสงอาทิตย์สะท้อนกับหยดน้ำในอากาศหลังฝนตกทำให้เกิดเป็นรุ้งยังไงล่ะ
แล้วมันกลายเป็นสีเจ็ดสีได้ยังไงกันล่ะไม่เห็นจะเข้าใจเลยอะ
โพล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เฮ้ยโพล่านี่ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะ
ก็ดีกว่าลิปดาที่ไม่รู้อะไรเลยก็แล้วกัน
แต่โพล่าคนที่รู้ไงเล่า
เรามาฟัง
การเกิด
เขาอธิบายให้ฟัง
โอ้ การเกิดรุ้งก็เป็นอย่างที่โพล่าอธิบายนะครับผม
เอ๊ะแต่ทำไมแสงถึงกลายเป็นรุ้งหลายๆสีได้ล่ะคะ ทั้งที่ปกติแสงไม่มีสีสักหน่อยอะค่ะ
งั้นผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม แสงของดวงอาทิตย์น่ะนะ มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแสงขาว ซึ่งความจริงแสงขาวนี้ไม่ได้เกิดจากแสงสีเดียวนะครับ แต่ประกอบขึ้นจากแถบแสงเจ็ดสีก็คือ สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม และแดง ซึ่งเราจะเรียกแถบแสงที่ประกอบกันเป็นแสงขาวนี้ว่า สเปกตรัมของแสงขาวครับผม เมื่อแสงขาววิ่งผ่านวัตถุที่มีทำให้แสงหักเหและมีความหนาไม่เท่ากัน อย่างหยดน้ำหรือแท่งปริซึม จะทำให้แถบสีแต่ละสีเคลื่อนที่ผ่านด้วยความเร็วไม่เท่ากันทำให้แยกออกมาเป็นเจ็ดสีหรือสายรุ้งยังไงล่ะครับ
อ๋อ
อ๋อ
เป็นแบบนี้นี่เอง
เป็นแบบนี้นี่เองอะแล้วแบบนี้ลิปดาอยากจะเห็นรุ้งอีกต้องทำยังไงคะ แท่งปริซึมก็ไม่มี หรือว่าจะต้องรอฝนตกอีกคะ
ไม่ยากครับผม แค่ใช้อุปกรณ์ง่ายๆในบ้านก็ทำได้แล้วครับผม
จริงเหรอครับ ทำยังไงครับท่านเขา
อุปกรณ์ก็มีอ่างน้ำหรือแก้วใส กระจกเงา และกระดาษสำหรับทำเป็นฉาก ก่อนอื่นก็เติมน้ำใส่ภาชนะใสที่เตรียมมา และเอากระจกพาดเฉียงๆลงไป กระจกกับน้ำก็จะทำหน้าที่เหมือนกับหยดน้ำหรือปริซึม เมื่อเราส่องแสงผ่านผิวน้ำแสงก็จะหักเหและสะท้อนกระจกขึ้นมา ปรากฏเป็นรุ้งบนกระดาษที่เราวางเป็นฉากแล้วครับผม
ว้า
ว้า
วจริงด้วย
ว จริงด้วย
สวยมากๆเลยครับ
อุ้ยสวยมากเลยค่ะ ว้า
ว้า ว
ว
โอเค
มันทำได้จริงไหมครับ
เห็นไหมอันนี้คืออีกวิธีหนึ่งในการทำรุ้งกินน้ำนะคะ
ในกระดาษ
ครูคะหนูออกได้ยังคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะครูขออีก5 นาทีเดี๋ยวครูพิมพ์ปล่อยละฟังครูพิมพ์ก่อนแป๊บนึงครูพิมพ์ขอสรุปแป๊บนึงนะคะ อาการเกิดรุ้งกินน้ำถ้าอย่างในบทเรียนเราที่เราอ่านไป
เดี๋ยวครูจะปล่อย
เขาบอกว่า ฮะ เดี๋ยวครูพิมพ์ขออธิบายอีก5 นาทีนะคะ อ่ะรุ้งกินน้ำถ้าในหนังสือที่เราเรียนกันไปในเนื้อเรื่องนักคิดสมองใสก็คือเขาบอกว่าก็คือเขาเนี่ยมีวัตอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็คือกระบอกฉีดน้ำใช่ไหมพอเราฉีดทอดกับแสงแดดของหรือว่าแสงพระอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเกิดการเป็นละอองน้ำนะแล้วก็เกิดการหักเหของแสงกลายเป็นรุ้งกินน้ำที่ง่ายๆเนาะแล้วก็ที่ครูพิมพ์ให้ดูคลิปเมื่อกี้อันนี้คือแบบยากขึ้นมาหน่อยก็คือ วิธีการทำก็คือจะมีอ่างน้ำแล้วก็มีกระจกในการสะท้อนแสงใช่ไหมคะ นักเรียนก็ลองไปทำดู น่าจะทำง่ายที่สุดก็คือกระบอกฉีดน้ำนักเรียนลองทำดูนะคะ ยื่นมือเนี่ยไปที่แสงแดดหน่อยๆแล้วก็ลองฉีดดูมันก็จะเกิดการรุ้งกินน้ำถ้าใครอยากเห็นรุ้งกินน้ำนะ หรือว่าถ้าใครขี้เกียจทำลองดูเวลาถ้าทุกครั้งที่ฝนตก แล้วแดดออกเมื่อไหร่เนี่ยจะเกิดรุ้งกินน้ำเนี่ยพาดยาวบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ ประมาณนี้นี่คือเรื่องราวของ เรื่องของนักคิดสมองใสเนาะอ่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้ก็มีเนื้อหาประมาณนี้ไม่มีการบ้านเนาะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย